โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมารีวิวแสงเงาครับ สวยๆครับใน 0.13.0 นะครับ ก็นี่ดูดวงอาทิตย์ครับ นี่จรัสแสง สวยงามเนี่ย นี่มีเงาตามตัวด้วยครับ นี่ครับ ก็มีเงาเฉียงๆครับ แต่ยังไม่เหมือนแบบในคอมเท่าไหร่ครับ ยังไม่เหมือนแบบในคอมยังไงล่ะ แบบสมมุติเราก้าวเท้าไปแบบเงาก็ก้าวตามอะไรแบบนี้ครับยังไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เนาะ แต่มีเงาเฉียงๆครับตามนะครับ แต่ต้องเปิดนี่ครับ fancy graphic นะครับ นี่ต้องเปิดนี้ด้วย เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยครับ ต้องเปิดตรงนี้ด้วยนะ นี่ ก็จะมีเงาตามตัวเฉียงๆนะครับ แล้วก็ นี่ครับ จะมีเงาตามต้นไม้ด้วยครับ โอ้นี่ผมชอบตรงนี้แหละครับ มีเงาตามต้นไม้เจ๋งๆ โอ้ เนี่ยครับ เหมือนในคอมเลยใช่ป่ะ ในคอมมีเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ชอบตรงมีเงาตามต้นไม้นี่ แล้วก็น้ำมีคลื่นครับ เล่นเวฟครับ นี่ น้ำคลื่น ดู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  ดูครับ ดูนิ่งๆ เห็นน้ำขยับไหม น้ำนะครับ ดูดูดู ดูน้ำขยับ แล้วก็ แสงมันสว่างไปไหมวะพื้นเนี่ยเนาะ เหมือนสว่างไปแล้ว เอ้ย หมูมีเงาด้วยนี่หว่า หมูก็มีเงา โอ้โห ตาย โอเคครับ ก็นี่ นี่ครับ แต่เมฆ รู้สึกว่าเมฆไม่มีฮะ หรืออะไรเทาๆเปล่า ไอ้เทาๆที่มันเนี่ยออกขาวๆมั้งน่าจะเป็นเมฆ ผมก็ไม่แน่ใจครับ ลอง นี่ครับ ออกไปดู ข้อมูลของ Texture Pack นะครับ นี่ครับ ก็ชื่ออะไรไม่รู้ RealiTyRevolX เนี่ย <laughs> เวอร์ชัน2นะครับ .zip มา ก็นี่ Reality อะไรไม่รู้ Reality ใช่ป่ะ Reality Revo อะไรไม่รู้ XX เนี่ยแหละby TRX ใครวะ มีอะไรใหม่ Awesome Cloud สุดยอดเมฆ โอ้ ไม่รู้ครับ <laughs> แล้วก็ World Light แสง น่าจะแสงครับ New Torch Light อ๋อ มี อะไรอะเกี่ยวกับแสงของทอสนะครับ แล้วก็เพิ่ม Option Terrain File ไม่รู้ครับ แล้วก็ นี่ท้องฟ้าใหม่ เหมือน PC มากขึ้น โอ้ เดี๋ยว ทอสเป็นไงวะ คบเพลิง มัน แสงจะเป็นไง ยังไงวะ เดี๋ยวจะดูครับ ดู อ๋อ โอ้โห ออกแสงส้มๆเลย อันยา มีด้วย เดี๋ยวเข้าไปถ้ำครับมา บุกถ้ำโอ้มีเงาด้วยครับ ถ้ำยังมีเงา เหมือนจริงครับ ว่า ฮันนอไอ้ยา ดูแสงทอสครับ สวยงามนะ โอเคครับก็อ่ะเดี๋ยวผมจะรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะโอเคครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีลงครับก็อย่าลืมดูต่อด้วยครับโอเควันนี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับโอเคก็ ดูต่อไปครับเดี๋ยวผมจะสอนลงครับบ๊ายบาย เดี๋ยวผมจะสอนลงนะครับก็นี่ครับขั้นแรกครับให้โหลดไฟล์นี้มาครับก็ลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปครับกดไปรอ5วิครับแล้วก็จะมีปุ่มกดข้ามอยู่มุมบนขวาครับ ก็จะเจอลิงก์โหลดนะครับโอเคแล้วก็กดโหลดมาครับก็จะนี่ได้ไฟล์นี้มาครับนี่ ได้ไฟล์นี้มาครับเนี่ย RealiTy อะไรสักอย่างนะครับV 2.0นะครับก็เวอร์ชัน2ทำไมติดอ่างจังวะ แป๊บนึงเดี๋ยวลบก่อน โอเคพอโหลดมาปั๊บก็ให้เข้า Block Launcher ครับ นี่ Block Launcher รอหน่อยครับเครื่องช้า โอเคนี่ครับก็นี่กดไขควงครับกด Launcher Option นี่ครับตอนแรกจะยังไม่เปิดนะครับนี่ก็กดเปิดไปก่อนนะครับตรง Texture Pack ครับแล้วก็กดเข้าไปครับนี่เดี๋ยวตอนแรกจะยังไม่มีใช่ไหมก็กด select นะครับนี่แล้วก็กดหาแฟ้มดาวน์โหลดนะครับก็นี่ก็จะเจอไฟล์นี้ครับ RealiTy อะไรครับ RealiTyRevolX อะไรสักอย่าง xx เนี่ยนะครับเวอร์ชัน2ครับ .zip โอเคกดไปครับก็นี่ก็จะได้แบบนี้ครับก็กด back ครับกด back อีกรอบ <coughs> โอเค ก็ แป๊บหนึ่งครับ นี่ก็จะได้แบบนี้ครับก็จะได้แสงเงาสวยๆแสงเงาสวยๆโอเคครับแป๊บหนึ่งครับนี่เดี๋ยวเข้าให้ดูเลย ช้าเว้ย แป๊บหนึ่งครับ โอเคนี่ครับก็จะได้แสงเงาเหมือนจริงเด้ๆครับนี่ก็มีเงาตามต้นไม้อะไรด้วยครับโอเค นี่โอเคครับก็ สำหรับวันนี้ครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับโอเคคนที่เพิ่งดูใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบาย